แม่น
<chuckles>
ไข่ก็อันสู้งวดได้งวดนี่
อ้อใครกว่า
ให้ตัวใดก็มือนั้นฝันจังใดจังใดให้เลขมือนั้น
อ้อ ฝันเห็นแม่ล่ะ
เออฝันว่าจังใดก็ค่ะ
อือฝันเห็นแม่อยู่ในคุกอะนะ อยู่ในคุกตอนแรกแรกอะ ว่าจั่งใด ขอว่าแม่เจ้าบ่ไปไสบ่ บ่ว่าซั้นอยู่ในคุกว่าซั้นเพิ่นว่ามื้อนั้น ที่ฝันเห็นแม่นะ
อืม
ถ้าฝันเห็นแม่นี่มันสิมาเจ็ดโลด เจ็ดศูนย์นี่ล่ะที่ ที่ว่าน่ะ บัดนี้เพิ่นตายเดะ เพิ่นตายเนาะ
อืม
อืม
มันก็เป็นนั่นอยู่แล้ว ก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว เออ นั่นล่ะ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเจ็ดนี่แหละมื้อนั้นน่ะ
ก็เลยตีเป็นศูนย์เก้าเจ็ด
แม่น
อันนี้อันเก้า
นี่อันเก่า
อืมคือถือกว่าสันเถาะฝันแล้วแม่น
เนี่ย อืม
เอาไปแยกเอาวันนี้
แล้วโชว์หน่อยเจ๊
นี่ล่ะ
หมุนมาทางนี้นิดนึง
เลข นี่ล่ะเลขเจ้าของ
อืมอย่ามือเอามือเอามือออกนิดนึงครับเจ๊เอามืออีกนิดนึงเออ
ตั้งแต่มาอยู่พี่เจนุชแม่นได้เพิ่นดูแลปูดีเนาะ
โอ้ แม่นอยู่เดะ
ก็ได้ส่งส่งฝันแม่น
ทรงฝันแม่นอยู่จักหน่อย
อ่าวันนี้เจนุชก็จะต่องวดให้เห็นบ่
<chuckles>
ไว้ข้างๆเลยเจ๊มาข้างๆนิดนึงอย่าไม่ต้องบังหน้าเจ๊เนี่ย
อืม
ออกข้างๆได้ไหมฮะ
ฮะ ได้บ่
เออนิดนึงมันมองไม่เห็นนะครับผม
ไว้เดือนมาบัดนี้
อ่าโอเค มือบัง
ได้เนาะ
อืม
ได้บ่
อ่าโอเค
เอาเอามาให้เบิ่งน้ำในบาทนี่ เอฟ ซี สิบ่เห็น นี่คือเลขที่เขาเนาะเจนุชเนาะ
จ้า
เมืองกึ่งเมืองกึ่งเนาะค่ะเมื่อนี้สิขอปูตองหมัดบ่ค่ะ
ว่าสิขอเพิ่นละมื้อนี้
เจนุชสิไปรูปเอาน้ำ
ไปลูบเอา
พ่นปูเนาะ
ทำไมงวดนี้ถึงจะขอ เพราะว่ามีแต่คนขอได้บ่เจ๊
แม่นแต่คนขอได้สิขอกันนะ สิขอเพิ่นเบิ่ง
เจแดงเขาอีกแล้ว
เออทั้ง
แม่น
สองศูนย์สาม
เจ๊แดงทั้งงานเลยอ่ะศูนย์สามอ่ะ
โอ
ถือวัดงานบ่ถือแต่เบิกทรัพย์นี่แหละ
้
เออ
แปลกเนาะ
เบิกทรัพย์ก็เถือบสามตัวได้มันผาดแต้มเดียว
เออ
เมื่อนี้ก็มีปรากฏการณ์แปดคือฝูงผึ่งน้อยออกมาบินตอม
<chuckles>
อาเจนุชจะไปรูปแป้งขอปู่นะคะเนาะ
คนอื่นเขาถูกกันทั้งงานเนาะ เจ้าภาพไม่ถูกนะฮะ
อืม
เจ้าภาพบ่ถูก
งงเลย
เจ้าภาพเกือบถือสามตัว
อืม
ให้สองซื้อลอตเตอรี่นะหกศูนย์สองมันออกหกศูนย์สามวันนั้นน่ะลอตเตอรี่น่ะ
อืม
มันไม่มีมันมีแต่หกศูนย์สองหกศูนย์สามเบิกทรัพย์ก็ได้เอาแต่หกศูนย์สองไปเจนุชไปขอปู
ไป อ่ะไปไปขอปู่กันครับ
มีแต่ปูมาซองได้ขอได้ถือเบิดงานผู้ใดมาซองก็เห็นแต่ศูนย์สามศูนย์สาม
เออ ถูกกันทั้งงานเลยนะครับ
เออคือเป็นจังซั่น
อืมอ่ะเดี๋ยวเจนุชจะทำพิธีขอนะครับผม โอ้อันนี้ก็มีผึ้งนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันเนี้ย บินเต็มอยู่ครับตัวนี้นะฮะ
เพิงน้อย
อืม มันตอดไหม
จังว่ามีเพิงน้อยบินเต็มเลยเด้พี่น้องโอ้คักอีหลีเจนุชเดี๋ยว
ครับ อืม
เจนุชหันไป ขอปูนั่งลงดีๆเจเพิ่นสิบ่ให้เด้
โอ้ย
ขอปูให้ซองให้เห็นคักๆ อืม ดังตรงนี้ นี่ค่ะ เจนุชจะลูบแป้ง ต่องวดเลยค่ะมือนั้นขอบคุณ เอฟ ซี เด้อเพิ่น ให้เจนุชได้ถวาย น้ำแดงเนาะ เพิ่นมาพอเจนุชเพิ่นได้ให้ร้อยหนึ่งไว้ถวายน้ำแดงน้ำส้มน้ำหวานให้เจนุช
ครับ
เอาไปจังไดเจคือนางเอียงข้างไปจังสันไปจังได
อืม
ไปจังไดหั่นนี่
ไปหมดละ สาธุ
เลือกเอารถมากมองใด
เขามาได้กันทั้งงานเลยนะครับผม
เขาได้เขาซองกันได้เบิดสุคนเบิกทรัพย์บ่เคยซองจักเที่ย
อืม
อุปอว่าเจ้าคือบ่ซองน้ำหมู่แนวว่าซั่น
เขาเห็นเขาได้กันนะ
เอาเอาลูกจักหน่อยเจสิได้เกิดความชัดเจน
อ่ะเลือกเอาเจ๊
มักมุมใดเรียก
เผื่อปู่ให้โชคเนาะ ครับเจนี่ก็ กำลัง
บ่ต้องฟ้าวเด้อเจนุชเบิ่งคักๆเอาแขนแขน ปูขาวโอดโลกได้มือนี่
อืม ในรูปเนี่ยเห็นชัดกว่านะ
เบิ่งคักๆ เห็นบ่เจ๊ เห็นยัง รูปอีกที่กันบ่เห็น รูปเป็นวงกว้างๆเนี่ย
เจ๊
เห็นแปดแล้ว
แปด
แปดอะไรครับผม
ตัวใหญ่ปะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ใช่
เห็นกี่ตัวเจ๊
เห็นสองตัวเนี่ยศูนย์แปดอยู่นี่ก็ติดกันเลย
อื
ศูนย์แปด
แปด
มเอาตองหวดไปก่อนเนาะ
อ
ใช่
ห้องก็เห็นศูนย์แปดหนึ่งบ่
ืม
ใช่ศูนย์แปด
ศูนย์แปดซื่อๆบ่
ใช่
เป็นเลขสองต้นไม้เห็นเม็ดเดียว
ใช่ ศูนย์แปดแปดศูนย์
เจ๊พี่เอา ตรงหวดไปก่อนเดี๋ยวให้เจ๊นุชไปเสี่ยงไปฝันกัน
แมน
เนาะ จังคอยสีสัตว์ได้เนาะเจ๊
ถูกต้อง
เห็นเม็ดเดียวหางเดียว ศูนย์แปด ให้กลับด้วยเนาะค่ะคือยังต่องวดอยู่เห็นเขาซองแม่นนั่นป่ะเจ๊
แมน
เลยอยากส่งกับเขาบ้าง
เจ๊ก็ได้ซองน้ำ
อยากซ้อนน้ำเขาเนี่ย
ค่ะชอบจังตามเด้อค่ะศูนย์แปดกลับเอาเด้อ
<laughs> จ้ะ
คือเจนุชไปเสี่ยงก่อนฝันดีสิมาบอกอีกกันบ่ค่ะ
แมน
ผู้ใดมักตามได้เขามาซองได้หลายคนบ่มืองานน่ะ
โอ้คนได้หลายคนอยู่เด้อมันมาซองเอา
ถือกันตื้มตื้มมือนี้ห้องยินข่าวว่าสิมาถวายโต๊ะหินอ่อน
แม่นแล้ว
ป้า โถ เจนุชได้ซองมั่งเนาะ
<laughs> เออซองมั่งนะ
ค่ะ
แต่ได้คือเพิ่นอยู่ดอก ต้องซองเนาะเพิ่น
อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับ